สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับผมกับช่างชัยครับ ทางช่องซ่อมแก้ปัญหามอไซค์สำหรับคลิปนี้ผมจะมา
อ่ะ
พา
มารับหัวเขา
ดูวิธีการประกอบ แกนโช้คครับ เปลี่ยนเส้นโช้คนะครับ เส้นโช้คตีออกแล้วเปลี่ยนเรียบร้อยครับ ใส่เข้าไปแล้ว ตอนนี้ก็เหลือใส่แกนโช้คเข้าไปครับ
สบายอยู่เลยนะ
แกนโช้คตัวใหญ่ครับ แล้วก็แกนโช้คตัวในครับนี่ครับไส้แกนโช้คตัวในครับตัวนี้ครับ อ่าตอนที่ผมถอดออกมาตอนแรกครับ ตอนที่ผมออกมาตอนแรกเนี่ยน็อตน็อตตัวนี้ครับน็อตขันตูดตูดแกนโช้คนะครับ ไม่แน่นครับ ตอนที่ผมถอนขันออกขันง่ายนิดเดียวครับคือไม่ได้ออกแรงครับ ขันง่ายๆครับ ก็เลยว่า เออรถไม่เคยทำรถคันนี้เป็นรถที่ว่า
มันมันก็ใส่
ออกมาแล้วจากร้านยังไม่เคยซ่อมครับ ผมถามเจ้าของรถดู เจ้าของรถบอกว่ายังไม่เคยทำครับ ยังไม่เคยซ่อม แกนโช้คยังไม่เคยเส้นโช้คยังไม่เคยเปลี่ยนครับ แต่ผมพอผมถอดครับมันก็
นี่มาอยู่กับสิมาอยู่น้ำกัน
ตัวนี้ครับ ที่เห็นอยู่นี่ครับ
พี่เลยเนาะ
ก็ถอดออกง่ายครับ ถอดออกง่ายทั้งสองตัวครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่งผมประกอบเข้าไปแล้วครับ
เอาเขาบุ
ผมก็เหลือตัวเดียวครับ จะมาประกอบให้ดูครับผม ว่าผมประกอบยังไงครับ
เขาจะไปล้อมห้อง
นี่อันนี้
เห็นเมีย
ขันแน่นแล้วครับ ตัวนี้ ตูดโช้คครับ ตูดนะครับ ขันแน่นแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ เหลืออีกตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งก็จะมาทำให้ดูครับผม ว่าเป็นทำไมต้อง อ่าทำมาให้ดูครับผม นี่ครับ แกนโช้คครับ ตูดมันครับ ที่ขันครับ เนี่ยมันจะมันจะใส่เข้าไปครับ จะอยู่แบบนี้ครับเวลาใส่เข้าไปแล้วมันจะอยู่แบบนี้ครับ
เราไปบุญหรอกเรา
ตัวนี้จะอยู่ข้างในนะครับ นี่ครับ จะอยู่มันจะอยู่แบบนี้ครับ
อ้อมอยู่เราเขา
ครับ จะอยู่แบบนี้ครับผม แล้วเนี่ยครับ แล้วตัวนี้เราก็ต้องล็อกครับ มันก็ล็อกไม่อยู่ครับ เพราะมันตัวล็อกมันเห็นไหมครับ มองเห็นตัวล็อกไหมครับ มันเป็นเหลี่ยมครับ น็อตเบอร์อะไรมันเข้าได้ครับ เป็นเป็นตัวนี้เป็นน็อตเบอร์สิบสองครับ นี่ครับ มันจะล็อกพอดีครับ มันก็เลยจะขันได้แน่นครับ ส่วนน็อตก็จะฝันฝั่งนี้ครับ น็อตตูดโช้คนะครับ จะขันฝั่งนี้ครับ อยู่ข้างในนะครับ มันจะฟันฝั่งนี้ครับ มันจะสอดเข้าไปครับ ตัวนี้ก็จะล็อกพอดีครับผม แล้วตัวนี้เราทำยังไงครับ ผมก็จัดการเชื่อมครับ เชื่อมต่อครับผม เห็นไหมครับ
คอยท่ามันตุ่มมันตูเขาก็ท่าเรา
เชื่อมต่อครับ แล้วก็เอาน็อตเบอร์สิบสองครับ
ยังหา
หัวเหลี่ยมเบอร์สิบสอง มาใส่ครับ
กะทิ
มันก็จะล็อกพอดีครับผม นี่ครับ นี่ครับ อย่างนี้ครับ ผมก็ยังงงว่า เออ ตอนที่ รถคันนี้ประกอบขึ้นมาครับ รถสกายสกายแลบครับ ตอนที่ประกอบ เขาทำไมถึงขันไม่แน่นครับ ผมยังงงอยู่เลยครับเนี่ยเออ ร้านใหญ่ๆครับ ร้านใหญ่ขนาดนี้
ไม่ได้กินยา
ที่ทำรถขายอยู่อุดรครับ รถรุ่นนี้จะมีอยู่ทำ ผลิตขายอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีครับ
โอ้ยคนพวกมาท่าเขาเริ่มไปท่า
เห็นครับนี่ครับ
มอน
มีชื่อครับ แต่ก็ไม่ไม่ขอออกนามครับ มาออกนามขอออกนามชื่อร้านครับ
เมียเราแบบนี้ไง
ก็มีช่างหลายคนครับ ช่างทำเครื่องก็ต่างหาก ช่างต่อโครงรถก็ต่างหากครับ ก็ ก็พอมีความรู้เรื่องนี้หน่อยครับ ผมเพราะผมก็ไปซื้ออะไรร้านเข้าไปครับ อะไรอย่างเงี้ยครับ
มาแต่เว้น สิเนาะ
รถบ้านบ้านนอกมันจะมีรถแบบนี้เยอะครับ เออเขาเรียกว่ารถสกายแลบครับผม
เพื่อนละคันค่ำเขาอุ่นอันนี้
คราวนี้ผมก็จะมา
ลมมาแต่
ประกอบโช้คด้วยการ น็อตขันให้แน่นครับน็อตขันตูดโช้คนะครับขันให้มันแน่นครับผม
เสียดายคันสิกินมันร้อนอ่ะมันยองกะทิ
เดี๋ยวผมขอตั้งครับ
แม่มันซื้อกับข้าวแห้งมาให้ มันเฮ็ดเอาแม่
อันนี้ผมหาแหวนใส่แผ่นแหวนรองครับแหวนรองก็ไม่ดีครับเขาเขาทำมาครับ
มันบ่ต้องไปสอนกู
อ่า เขาทำขายเป็นคันคันละหลายหลายหมื่นครับคันละเจ็ดแปดหมื่นครับ
บ่ขาข่อยดำ
แต่ว่า
เลยตีไปขาข่อยดำ
แกนโช้คทำไม่ดีครับผม นี่ครับ คราวนี้ผมก็จะ
เอาอันนี้แล้ว
อ่าสาธิตการทำให้ดูครับผม นี่ครับ
ไปบ่ได้คือมันคือลมอีก
อาจจะมุมมุมอาจจะไม่ได้บ้างครับ
ไปแล้ว
นี่ครับ เวลาใส่ครับเวลาใส่แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปแล้วมันก็จะโผล่แบบออกมาแบบนี้ครับ โผล่มาแบบนี้ครับผม แล้วก็ใช้ อ่า น็อตที่เชื่อมไว้ครับที่ทำไว้ครับยัดเข้าไปครับ มันก็จะลงเข้าไปในรูครับนี่ครับพอเข้าไปในรูแล้วมันก็จะล็อกครับนี่ครับอย่างแบบนี้ครับ มันจะหมุนตามเห็นไหมครับมันล็อกครับ พอมันล็อกเสร็จ แล้วก็ใส่ กระบอกโช้คเข้าไปครับ นี่ครับแบบนี้ครับ แบบนี้ครับแต่ว่าตอนนี้ผมจะถอดออกมาก่อนครับ มันจะมี อ่า นี่ครับตัวนี้มันจะมีบูท มีบูทใส่อีกตัวนึงครับใส่แบบนี้ครับ มีบูทรองอย่างนี้ครับแล้วก็ใส่แล้วก็ใส่กระบอกเข้าไปครับ แล้วก็ใส่กระบอกโช้คเข้าไปครับผม นี่ครับ แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะล็อกครับ คราวนี้เราก็ จัดการหมุนครับผม หมุนเข้าไปได้เลยครับ ยังไม่เข้าครับ มันไม่ตรงครับผมมันก็เลยไม่เข้าครับ มันไม่ตรงรูครับมันจะอีรูมันจะเอียงหน่อยครับ เราก็พยายามครับ นี่ก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งครับผมที่ผมเจอครับผมรถบ้านนอกครับ ยังไม่ยังยังไม่ล็อกครับ ยังไม่เข้าครับ เกลียวยังไม่เข้าครับผม ไม่เข้าครับ ทำยังไงก็ได้ครับให้มันเข้าครับ ให้มันให้มันหมุนล็อกได้ครับ ตัวแรกเข้าง่ายกว่านี้ครับตัวนี้ไม่ค่อยไม่ตรงครับ ไม่ตรงแล้วก็ถอดออกมาใหม่ครับ ถอดออกมาใหม่แล้วเราก็จะเอา เอาน็อตครับ ลองมาขันดูครับ ลองขันดูครับว่ามันเข้าไหมครับ ก็เข้าอยู่นะครับคือมันไม่ตรงครับ เห็นไหมครับรอยดูรอยครับ มันเอียงครับแล้วมันแตกครับเห็นไหมครับไม่รู้ว่า แต่ตอน ไม่รู้ว่ามันแตกตอนไหนครับถอดออกมามันก็เป็นแบบนี้แล้วครับ ก็ใส่เข้าไปใหม่ครับ มาดูว่า จะเข้าไปครับอ้าวเข้าแล้วครับ บทจะเข้าก็เข้าง่ายครับ นี่ครับแน่นนะครับ คราวนี้เราก็ขันให้แน่นครับผม ขันให้ด้วยการที่เรา ตีนเหยียบข้างล่างนะครับ แล้วมันก็จะขันแน่นครับ อย่างที่บอกไปครับตอนที่ถอดครับมันไม่แน่นครับ ไม่แน่นแต่ก็ ไม่หลุดครับ ตอนนี้ก็แน่นนะครับ
อันช่วงนี้มันมาก
นี่ครับ
บอกว่ากินข้าวหลามหมกไก่ใส่หยวกบ่
นี่เรียบร้อยครับผม นี่ก็คือวิธีการ ใส่โช้ค ประกอบแกนโช้ค สามล้อเครื่องสกายแลบครับผมเพราะว่า เป็นรถบ้านนอกครับ อยู่จังหวัดอุดรนะครับผม คราวนี้แล้วก็เหลือเติมน้ำมันแล้วก็ ใส่สปริงแล้วก็เติมน้ำมันครับผม ก็ถึงขั้น ตอนการแล้วก็ขั้นตอนการประกอบต่อไปครับ มันก็มีอ่า มันไม่ใช่รถ มาตรฐานครับผม มันเป็นรถอ่าที่ทำไทยทำครับไทยทำขึ้นมาครับผม แล้วก็ได้เปลี่ยนซีลโช้คครับซีลโช้คมันรั่วครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม ใครที่รับชมคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ครับผมก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปครับผมว่าจะมีสาระ หรือว่า ความรู้ดีๆอะไรมาฝากอีกครับผม นี่ครับ ประกอบเสร็จทั้งสองแล้วครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ